สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา
วันนี้เราก็จะมา
รีวิว
รีวิวขนม DIY กันนะคะ
ขนม DIY กันนะ
แอ๊คเตอร์หยิบอะไรขึ้นมา
เป็นแบบ
เป็นแบบไอติม
ซื้อมาจากไหนลูก
เซเว่น
มีกี่แบบคะ
มี3แบบ
เหรอ ไหนดูแบบไอติมมีรสอะไรบ้างลูก
มีรสนมมีรส Chocolate มีรสสตรอเบอรี่
เหรอ
มีแค่นี้แหละ
เหรอแล้วพี่กั๊ตจังล่ะคะลูก
นี่ค่ะขนมแฮมเบอร์เกอร์นะคะ หน้าตาหน้าแรกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว มีประมาณ มีหนึ่งแบบนะคะ
ขนมต่อไปนี่
แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ นี่
แบบนี้แบบไหนอะลูก
เป็นแบบไม้
ไม้ มันมีเม็ดอะไรลูก
มีเม็ดช็อกป๊อป
จ๊อกป๊อปเหรอ เม็ด
มีเม็ดป๊อปด้วย
เออ แม่อ่านดูเมื่อกี้มันคือเขาเรียกว่าเม็ดป๊อปนะลูก
แต่ได้พูดบอกว่าเม็ดจ๊อกป๊อป
เม็ดจ๊อกป๊อปเหรอ เหรอ ไหนลองแกะมาแกะก่อนนะแกะกล่องไหนกันก่อนดีลูก
นี่แกะตรงนี้
แกะกล่องนี้ พี่กั๊ตจังลองเอาสองอันเก็บลงข้างล่างลูก
ว้าว
Oh yeah.
มีสามอันจริงๆด้วย
ค่อยๆแกะเนาะ
เม็ดจ๊อกป๊อป
โอ้อันนี้เม็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ไหนดูหน่อยครับ นี่แต่มีหนึ่งอันนะครับ เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยแกะ
ทำไมมันมีหนึ่งอันนะ
ไหนดูดิ นี่ อันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเม็ดช็อกป๊อปเหมือนกันนะคะ อ่ะ
เม็ดจ๊อกป๊อป
นี่นะ อันดับแรก
ขอเราเก็บกล่องก่อนนะคะ
เก็บลงก่อนจะได้มีพื้นที่ ดาดาดา
แล้วทำไมมันมีหนึ่งอันอ่ะ
เดี๋ยวนะ แม่ไปเอาถาดมาแป๊บนึง
มันมีรสเป็นบัวโอ้มีรส Chocolate เป็นแบบนี้นะคะ
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ไม่เรา Chocolate ค่ะ
ข้างในมี3อันค่ะข้างใน
Oh yeah.
ข้างนอกมี
ถุ งมี1ถุงนะคะ แต่ข้างในมี3อันนะคะ
ไหนข้างนอก
1ถุงแต่มี3อันนะคะ แม่ไหลถานจะมานี่
มา
ในนี้
อ้าว
เย้แกะกันเลย
แอ๊คเตอร์ครับ โอ้ย กระเด็นกระดอนกระจาย
เย้มีหลายอัน
มี4อันนะคะ
ไหนดูหน่อย ดูด้วย
ขอพี่เป็น Chocolate ก็แล้วกัน
ของแอ๊คเตอร์เป็น ว้าว
เอาชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ค่ะเป็นแบบ
แม่แกะให้หน่อย
โอเคนะคะ
มาแม่ช่วยแกะ มันต้องน่าจะมีกรรไกรนะ โอ๊ยเดี๋ยวไปเอากรรไกรโอ๊ยแม่วิ่งหลายรอบแล้วเนี่ย
แกะง่าย
โอ้ยเดี๋ยวฟันหักครับลูก
แม่แกะให้หน่อย
แอ๊คเตอร์นั่งข้างพี่กั๊ตจังหน่อยครับ นั่งข้างๆพี่กั๊ตจังครับ
แม่แกะให้หน่อย
บีบแล้วนะคะ
แม่แกะให้หน่อย
ได้เลยได้เลย อ่ะ อันนี้ถาดของแอ๊คเตอร์อันนี้ของพี่กั๊ตจัง
จะเอาสองอันนี้จะเอามารวมกันเอ้ยไม่เอามารวม
อ้าวอันนี้ช็อกโกแลตของพี่กั๊ตจัง
โอเคได้แล้วนะคะ
ชักบอก
อุ้ย มันที่ตัก
ช็อกป๊อปหรือเปล่าเนี่ยแม่พูดผิดหรือเปล่าเอ่ย
มัน
อันนี้รสนมมี Chocolate อีกอันนึงอยู่ไหนลูก เป็นไงหยอดเป็นไอติมได้ไหม
แม่ถือให้หน่อยถือให้หน่อยถือให้หน่อย
หยอดไม่ได้ค่ะ
ถือให้หน่อย
หยอดยากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเขามีกล่องแบบ
ไอติมตั้งแต่ข้างล่างมาลูก
อ๋อมีแบบนี้นะคะเราเจาะไป
รูดขึ้นมา
แม่คะ
ขาลูก
นี่เขามีตรงที่เสียบแบบนี้ด้วยนะคะ กล่องให้เสียบไอติมลงไปนะคะ
อ๋อมีที่เสียบไอติมด้วยค่ะ นี่ อ๋อจริงๆแล้วเขาให้มาแค่รูเดียวก็คือแป่งทีละรูแต่เราซื้อมากล่องเดียวเลยสองคนโอ้โหอดใจไม่ไหว
ไหนดู
ดูดเลยใช่ไหมลูก เอาละ เนื้อไอติมที่เขาให้มานะคะเนื้อครีมเนี่ยก็คือมันจะไม่เต็มกรวย จากนั้น
แล้วก็ เย่เม็ด
เม็ดแกะ
แกะได้แกะเอง
โอเคเดี๋ยวกระจายลูกแม่ช่วยแกะมา อ่ะ
แล้วขอเทเองมาแล้วขอเทเองแม่
อ่ะฮะ
มาดูเอง
ต้องค่อยๆเทนะคะแอ๊คเตอร์เทในถาดนี้ลูกเขาจะได้ไม่หกใส่ที่อื่นครับ โอ้พี่กั๊ตจังกำลังบรรจงราด Chocolate ลงไปในโคนไอศครีมนะคะ เป็นโคนไอศครีมอันเล็กน่ารักทีเดียวเชียว โอ้โห ไหนแอ๊คเตอร์โชว์หน่อยครับ
เย้ได้เม็ดจ๊อบป๊อปมาแล้ว
ไหนเป็นยังไง ไหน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 
พี่ยังอาต่อไปดาวพี่ยังบ้าง
โอเค นี่เลย เอาพักไว้ก่อนให้แข็งตัวแป๊บหนึ่งลูก ไหนพี่กั๊ตจัง
ไม่เอาถูกอ่ะ
ถูกหรือเปล่า
กินเลย
ขอลองกินหน่อยค่ะ
Oh yeah.
อดใจไม่ไหว
อืม
<laughs> กินเลยเหรอ
อืม
โอเค อร่อยไหมครับลูก รสชาติเป็นไง
อืม
รสชาติเป็นไงอีกทีนึง
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ วันนั้นแม่ซื้อมาก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า กล่องหนึ่งไม่เกิน 20 บาทค่ะ ซื้อมาจากเซเว่นเขาจะเรียงกันอยู่ในเชลฟ์เรียงติดกันทั้งหมด3กล่อง 3แบบด้วยกันนะคะ
คราวนี้ได้จะใส่เม็ดผงก่อน
เม็ดผงก่อน โอ้พี่กั๊ตจังพักไว้ก่อนใช่ไหมครับ ส่วนแอ๊คเตอร์ อ๋อ
ที่เหลือให้คนหมดเลยใครหมดเลย
เทหมดเลยเหรอ โอ้พี่กั๊ตจังทำตามบ้าง เสร็จแล้วเมื่อกี้แม่เห็น
น่าจะไปตามพี่บ้าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ อุ้ยระวังลูกระวัง
ขอเป็นเม็ดอันนี้นะ
เมื่อกี้แม่เห็นไอ้นั่นน่ะ นี่ไงอีกซองนึง นี่ อันนี้ของพีเตอร์ Chocolate
มา
มา ใจไม่ไหว อดใจไม่ไหว
ข้างนอกก็ใส่ ข้างบนก็ใส่ ต้องเก็บเม็ดจ๊อกบ๊อบไว้ก่อน
เราตั้งชื่อเองว่าเม็ดช็อกป๊อปเลยใช่ไหมลูก
อุ้ย ชุด
อือฮะ
พี่จังขอลองไอติมหน่อยดิ อะไรพี่กระต่าย
เด็กๆแกะขนมนะคะ มักจะอดใจไม่ไหว ต้องทำไปด้วย กินไปด้วย ดูดด้วย <laughs> ไหนเอ่ย พี่กั๊ตจัง
ยากมากเลยค่ะ
บีบยากไหมลูก
ยากสิคะ
อือหือ สำหรับแม่ว่าเดี๋ยววันนี้เวลาน่าจะ เด็กๆสนุกกับการทำกันนะคะ ก็ แม่คิดว่าคลิปนี้เอาแบบแรกก่อนดีกว่า เอาเป็นแบบไอติมก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งแม่จะรีวิวเป็น แบบที่สองนะคะ
แบบที่สองเป็น
แบบที่สองเดี๋ยวรีวิวอันแบบไหนดีลูก
แบบที่สองเป็น อันนี้ค่ะ
อันไหน อ๋อ แบบเป็นไม้ โอเค สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
มาต่อไปเรา
แอ๊คเตอร์ครับ ลาท่านผู้ชมหน่อยครับลูก
จะต่อยบองเด้
แอ๊คเตอร์ครับ
บาย
บาย บอกเดี๋ยวพบกันกับแบบที่สองนะคะ
เดินจับไว้